วันนี้เอาวิธีการลับคมกรรไกรมา ทำให้ดูกันครับ ถ้าเพื่อนๆมี กรรไกรที่สภาพเก่าอย่างนี้นะครับ เราเอามาลับโดยวิธีนี้ รับรองว่าคมกริบ เราไปเริ่มกันเลยครับ เราจะลองตัด พลาสติก แผ่นนี้ ตัดที่ด้านนี้ ตัดไป3ครั้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ3ครั้งตรงนี้ไม่เข้าเลย ต่อไปจะเป็นกระดาษ 1 2 3 4 5กระดาษตัดไป5ครั้ง เข้าแต่ ไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนด้านนี้ที่เหลือเดี๋ยวเราจะลับก่อน ลับกรรไกรก่อนแล้วเดี๋ยวมาตัดครับ โอเคไปดูวิธีการกันเลยครับ ตอนนี้ มาดูสภาพกรรไกรเอานี้ไปก่อนปึ๊บ สภาพกรรไกรก็คือ ก็มีเศษ ความสกปรกอยู่ บวกกับ คมของกรรไกร ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ตามที่เห็นทีนี้ วิธีการที่ว่าก็คือ ถ้ามี นี่ครับโหลแก้วแบบนี้นะ โหลแก้วแบบนี้เราจะมาช่วยในการทำ ลับคมกรรไกรกัน วิธีการ จับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จับหงายขึ้นมาแบบนี้ แล้วเอา กรรไกร คมกรรไกรลงไปแบบนี้นะครับ คมกรรไกรก็คืออยู่ตรงนี้ เอาลงแบบนี้ นี่นะครับ ลงไปสุดตรงนี้ แล้วทำการ ลับแบบนี้ ขึ้นลงแบบนี้ครับ เราเปลี่ยนมามุมดูมุมนี้ นี่นะครับ ไปให้สุดปลายเลย นี่ครับวิธีการนะโอเคทีนี้มานับ ทำสัก10 ครั้ง สุดอย่างนี้ นับสุดอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เศษสกปรก หลุดไปบ้าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู เรามาลองดู ว่าเราได้ความคมกลับมาไหมครับ พลาสติกที่เราตัดตอนแรก ไม่ได้เข้าเลยนะครับ เราจะมาลอง หลังจากที่เราลับไปแล้ว ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับดีขึ้น ต่อไปก็กระดาษ ตัดด้านนี้นะ 1 2 3 4 5อันนี้ตอนแรกอันนี้ตอนหลังนะครับ โอเค ถ้าดูจากตรงนี้แล้วยังคมไม่พอ เดี๋ยวผมจะลับเพิ่ม ก็เอา โหลเข้ามา จับ โดยประมาณนะครับ10 ครั้ง เราจะมาดูใหม่ ครับเราจะตัดพลาสติกข้างนี้ นี่ครับ ขาดไม่ขาด ครับจากตัดไม่เข้าเลยนะครับ ตัดดีขึ้นเยอะ กระดาษ นะครับ ตัดดีขึ้นมาก นี่ครับคือวิธี ง่ายๆนะครับโดยใช้ โหลแก้วแบบนี้นะครับเอามาลับกรรไกรลักษณะนี้ ก็ใช้ได้แล้วนะ ที่เหลือก็จะเป็นการทำความสะอาด ก็แอลกอฮอล์กับกระดาษมาสักหน่อย ครับก็ฉีด ไปบน กระดาษ ฉีดบนกรรไกรด้วยก็ได้ ครับแล้วก็เช็ด ครับทำความสะอาด คร่าวๆครับพอใช้ได้ เดี๋ยวมาลอง ตัดสุดท้ายอีกทีนะครับดูที่มุมกระดาษนี้นะครับขาดไม่ขาด นี่ครับ ความคมมาเต็มๆ ครับเรามาตัดกันขั้นตอนสุดท้ายให้ดูนะที่เรายังไม่ได้ตัด หลังจากที่เราทำความสะอาดเมื่อกี้เราลองตัดไปรอบแล้ว ฟังเสียงนะ ครับความคมมา พลาสติกตรงไหนยังไม่ได้ตัด นี่นะครับ ก็ เอาไปลองทำ กันดูครับ รับรองว่าคมแน่ๆมีโหลแบบนี้ก็ลับที่ปากขวด ตามที่ ทำ เมื่อกี้นะครับขั้นตอนไม่ยาก เราไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ